โอ้ยท่านผู้ชมได้เลข 5นี่ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ลุงยาพาหลานน้อยมาขอโชคขอลาภ แม่ตะเคียนทองที่วัดเกาะนะครับ วัด ชื่อวัดราชบำรุงวนารามหรือวัดเกาะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ เป็นแม่ตะเคียนทองด้านนู้นนะครับด้านนู้น อันนี้นะครับ เป็นแม่ตะเคียนทองสร้อยสุดานะครับชื่อด้านนี้ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ มีต้นโพขึ้นด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับรากเกาะที่แม่ตะเคียนสวยมากนะครับ ก็ ลุงยา <laughs> เอาที่เขย่าให้ด้วยนะครับเดี๋ยว <laughs> ให้หลานพิมพ์เขย่านะครับ <laughs> เดี๋ยวลุงยาจุดธูปขอก่อนนะครับ อ่ะ หนูอย่าเพิ่งเขย่าเดี๋ยวลุงจุดธูปก่อน โอ้ย อ๋อ <laughs> ฉีกด้านนี้นะครับ เราก็โง่ฉีกด้านล่าง <laughs> จุดธูป กี่ดอกเนาะ จุด 9 ดอกเลยก็ได้นะครับ เพราะไม่รู้ว่าจุดกี่ดอกเนาะ 3 4 5 6 7 8จุดธูป9 ดอกนะครับ ธูป9 ดอก เดี๋ยวหมวกวางก่อนนะครับ ครับ วางไว้ 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนสร้อยสุดางวดนี้พร้อมๆกันนะครับงวดวันที่16 ตุลาพุทธศักราช 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> จุดธูปบอกกล่าวแม่ย่าแล้วก็ให้หลานน้อยเป็นผู้เขย่านะครับ พิมพ์เขย่านั่น พิมพ์ตรงนี้ลูกพิมพ์ตรงนี้ลูก พิมพ์เขย่าตรงนี้ อันนี้ พิมพ์ เขย่าเลยลูกเขย่าเลย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พิมพ์นั่งดีๆนั่งดีๆ พิมพ์นั่งดีๆนั่ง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 ดีๆ อ่ะนั่นแหละ อ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ลูกเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะใจเย็นเย็นใจเย็น อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ศูนย์นะครับท่านผู้ชม อ่ะขออีกเลขหนึ่ง <laughs> เอาเขย่าสิลูกเขย่า อ่ะเขย่า โอ้ยนี่ ได้หนึ่งครับท่านผู้ชมได้หนึ่ง อ่ะ1001นะครับเดี๋ยวขออีกเลขหนึ่งขออีกเลขหนึ่ง เขย่า โอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมได้เลขห้า นี่ <laughs> ครับก็ ได้0015นะครับ015 051แล้วก็สลับไปสลับมาครับ105 5115 1001นะครับท่านผู้ชมก็ กราบขอบพระคุณแม่ย่านะครับที่ <laughs> ให้โชคที่ เป็นเลขเสี่ยงโชคนะครับเป็นเลขเสี่ยงโชคงวดวันที่16 ตุลาพุทธศักราช 2565 นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ <laughs> ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยรวยงวดนี้นะครับ แล้วนะครับ